แน่นอนครับ ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำ ภาษาไทย สำหรับหัวข้อ F-22 Raptor พร้อมขีปนาวุธของไทยในปี สองพันยี่สิบหก และราคาจริง โดยไม่มีการพูดถึงชื่อช่อง UNIQUE CAR AUTOS ตามที่คุณระบุ เนื้อหามีช่วงเปิดฮุก สามสิบ วินาทีแรกที่เป็นภาษาไทยแบบเร็วแรงดึงดูดพร้อมเนื้อหาหลักแบบวิเคราะห์ลึก ชัดเจนเข้าใจง่าย คุณเชื่อไหมว่าในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยจะมี F-22 Raptor พร้อมขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของตัวเอง จากเครื่องบินที่สหรัฐไม่เคยขายให้ใคร ตอนนี้ไทยเตรียมติดตั้งระบบจู่โจมใหม่ ยิงเป้าได้ไกลเกือบ สามร้อย กิโลเมตร มันไม่ใช่แค่เรื่องขีปนาวุธ แต่มันคือเกมการเมือง เกมยุทธศาสตร์ และเงินกว่าหมื่นล้านบาท อย่ากระพริบตา เพราะคลิปนี้เราจะเปิดทุกดีลลับทุกบาททุกเทคโนโลยีที่คุณยังไม่รู้ ในปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้ประเทศไทยเตรียมก้าวกระโดดสู่มิติใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ด้วยการอัปเกรดเครื่องบินขับไล่ล่องหนขั้นเทพ F-22 Raptor พร้อมขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาร่วมกับพันธมิตรระดับโลก ทั้งอิสราเอล สวีเดน และเกาหลีใต้ นี่คือก้าวแรกของไทยในสนามรบอากาศยุคที่ ห้า แอร์ละมันไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อเครื่องบิน แต่มันคือการลงทุนด้านยุทธศาสตร์แห่งศตวรรษใหม่ อย่างที่หลายคนทราบ F-22 Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ออกแบบโดย Lockheed Martin สหรัฐอเมริกา มันคือ ราชาแห่งท้องฟ้า ที่ไม่เคยมีการขายให้ประเทศอื่นเลย ด้วยข้อห้ามด้านความมั่นคงของสหรัฐเอง แต่สิ่งที่ไทยจะได้รับคือเวอร์ชันพิเศษที่พัฒนาจากโครงสร้าง F-22 ดั้งเดิมซึ่งในวงการเรียกว่า Raptor X หรือ Silent Strike Variant เวอร์ชันนี้อาจจะไม่มีระบบบางอย่างของต้นฉบับ แต่ยังคงความเหนือชั้นทั้งในด้านความเร็ว ความล่องหนและระบบเรดาร์ขั้นสูง แต่สิ่งที่สร้างความตื่นเต้นให้ทั้งภูมิภาคคือ ขีปนาวุธใหม่ที่ไทยกำลังติดตั้งกับ F-22 รุ่นนี้ ที่มีชื่อโครงการว่าไวชระลบแปด วี เอ เจ อาร์ เอ แปด ขีปนาวุธ วี เอ เจ อาร์ เอ แปด ถูกออกแบบให้เป็นอาวุธไฮเปอร์โซนิกสามารถบินได้เร็วถึงมัค ห้าจุดห้า หรือมากกว่า หกพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงยิงได้ไกลถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และมีระบบนำวิถี เอ ไอ ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาพสงครามอิเล็กทรอนิกส์ jamming มันถูกพัฒนาร่วมกันระหว่างนักวิทยาศาสตร์ไทยกับบริษัทด้านอาวุธของอิสราเอลและสวีเดน และกำลังทดสอบขั้นสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบห้า ระบบนี้จะทำให้ F-22 ของไทยสามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะไกล ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะมองเห็นเครื่องบินไทยเสียอีก ตอนนี้เรามาดู ราคาจริง ของโครงการนี้ เริ่มจากตัวเครื่องบิน เครื่อง F-22 รุ่นพิเศษที่ไทยจะได้รับมีราคาโดยประมาณเครื่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หกพันหกร้อย ล้านบาทต่อเครื่อง ขีปนาวุธ วี เอ เจ อาร์ เอ แปด ราคาต่อหัวอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทต่อหนึ่งลูก ไทยสั่งล็อตแรก สี่สิบแปด ลูกสำหรับติดตั้งกับฝูงบินรบหลักและระบบภาคพื้นบางส่วน ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ระบบเรดาร์ใหม่ ระบบควบคุมการยิง การฝึกนักบิน การติดตั้งและซ่อมบำรุง การสร้างศูนย์ควบคุมภายในประเทศ รวมทั้งหมดแล้วงบประมาณของโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ แปดหมื่นสามพัน ล้านบาท ฟังดูเยอะใช่ไหม แต่นี่ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ นี่คือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าประเทศไทยกำลังส่งสัญญาณว่า เราจะไม่รอให้ภัยคุกคามมาถึงก่อน อีกต่อไปแต่จะมีขีดความสามารถในการตอบโต้ก่อนหากมีความเสี่ยงจากภัยคุกคามในอากาศหรือทะเล และที่สำคัญกว่านั้นโครงการนี้ยังมีแผนถ่ายทอดเทคโนโลยีให้แก่ไทย Aerospace Industry ไทยจะเริ่มผลิตชิ้นส่วนขีปนาวุธในประเทศตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีการจ้างงานในสาย เอ ไอ วิศวกรรมและอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตำแหน่ง นอกจากด้านความมั่นคงแล้วยังช่วยสร้างฐานเทคโนโลยีระดับสูงให้ไทยในระยะยาว แต่แน่นอนไม่ใช่ทุกคนเห็นด้วย เสียงวิจารณ์จากฝั่งประชาชนและนักวิชาการบางกลุ่มมองว่า เงินก้อนนี้ควรถูกใช้กับเรื่องอื่น เช่นการศึกษาการสาธารณสุขหรือโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นกว่า แต่ในสายตาของนักยุทธศาสตร์นี่คือ การลงทุนเพื่อป้องกันความสูญเสียในอนาคต การมี F ยี่สิบสอง ที่พร้อมยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก หมายถึงไม่มีประเทศใดกล้าเสี่ยงเล่นกับไทยโดยไม่คิดให้รอบคอบ เครื่องบินรบเหล่านี้ยังสามารถใช้ในภารกิจร่วมกับประเทศในอาเซียนเช่น ปฏิบัติการช่วยเหลือมนุษยธรรม การเฝ้าระวังภัยพิบัติ การสกัดกั้นการลักลอบทางอากาศ และแม้จะไม่เปิดเผยต่อสาธารณะอย่างชัดเจน แต่มีรายงานว่าระบบ อี เอ็ม พี ความถี่ต่ำกำลังถูกทดสอบเพื่อใช้งานร่วมกับขีปนาวุธ วี เอ เจ อาร์ เอ แปด ซึ่งอาจหยุดยั้งระบบสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามได้โดยไม่ต้องใช้อาวุธร้ายแรง ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยจะไม่ใช่แค่ผู้เล่นแต่จะกลายเป็นผู้กำหนดสมดุลบนท้องฟ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราจะมี F ยี่สิบสอง รุ่นพิเศษ เราจะมีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของตัวเอง และเราจะมีอำนาจในการป้องกันประเทศในระดับที่หลายคนไม่เคยคาดคิด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่มันคือเรื่องของทิศทางใหม่แห่งความมั่นคงและอธิปไตยของไทย และคำถามสุดท้ายคือ ถ้าคุณสามารถเตรียมตัวก่อนที่ภัยจะมาถึง คุณจะกล้าลงทุนหรือไม่ หากต้องการให้จัดสคริปต์นี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือเตรียมพร้อมสำหรับพากย์เสียง บอกผมได้นะครับ